ขนมปังโฮลวีตที่หลายคนว่าดีต่อสุขภาพ มันจริงแค่ไหนกันนะ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ หลายคนคิดว่าแค่เปลี่ยนมากินโฮลวีตก็ healthy แล้ว แต่เรื่องมันง่ายขนาดนั้นจริงเหรอ มาดูกันครับ ก่อนอื่นเลย whole grain คืออะไร ก็คือธัญพืชที่ยังไม่ถูกขัดสี ยังมีส่วนประกอบดีๆ ครบทั้ง สาม ส่วนนั่นเอง นี่แหละครับความต่าง whole grain จะเก็บส่วนที่มีประโยชน์ไว้ครบ ส่วนธัญพืชขัดสีจะเอาส่วนดีๆ ออกไปหมดเลย เพราะแบบนี้ขนมปังโฮลวีตแท้ๆเลยมีประโยชน์เพียบเลยครับ ทั้งเรื่องการย่อยอาหารไปจนถึงสุขภาพหัวใจ แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายแค่นั้นแหละสิครับ ทีนี้แหละความซับซ้อนมันเริ่มมาแล้ว ปัญหาแรกเลยไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นขนมปังอะไร แต่อยู่ที่ว่ากินเยอะแค่ไหนต่างหาก มีความเห็นว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือคาร์โบไฮเดรต กินเยอะไปก็เสี่ยงเบาหวานได้เหมือนกันครับ มาดูอีกปัญหาหนึ่งสำหรับบางคนแล้วตัวร้ายเลยก็คือกลูเตนครับ เพราะกลูเตนเนี่ยมันไปทำให้ลำไส้อักเสบได้ ซึ่งก็เจอปัญหานี้ได้ในขนมปังข้าวสาลีทุกชนิดเลย และนี่อาจเป็นกับดักข้อใหญ่สุดเลย ขนมปังโฮลวีตที่ขายกันอยู่ หลายตัวเป็นของปลอมครับ เชื่อไหมครับว่าแค่มีโฮลวีต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็แปะป้ายโฆษณาได้แล้วว่าทำจากโฮลวีตแถมยังถูกกฎหมายด้วย แล้วทีเนี้ยจะดูยังไงล่ะว่าอันไหนของจริง จะได้เลือกซื้อถูก ง่ายๆเลยครับ มี สาม ขั้นตอนให้เช็คที่ฉลาก ลองเอาไปใช้ดูได้ แล้วก็ต้องระวังคำพวกนี้นะครับ ชื่อดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพ แต่จริง ๆ แล้วอาจไม่ใช่เลย นอกจากดูฉลากแล้วลองสังเกตที่ตัวขนมปังก็ได้ครับ มันก็พอบอกอะไรเราได้เหมือนกัน สรุปแล้วตกลงว่าขนมปังโฮลวีตเนี่ยมันดีหรือไม่ดีกันแน่ ถ้าเทียบกันชัดๆ ถ้าเป็นโฮลวีตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็มีสารอาหารเยอะกว่าขนมปังขาวแน่นอนครับ สรุปก็คือต้องดูเป็นอย่างๆไปทั้งตัวขนมปัง ปริมาณที่กิน แล้วก็แล้วแต่คนด้วยครับ คุณหมอบางท่านก็แนะนำว่าถ้าอยากให้ดีที่สุดจริง ๆ อาจจะต้องมองข้ามขนมปังไปเลย แล้วไปกินธัญพืชที่ไม่แปรรูปแทน สุดท้ายก็กลับมาที่คำถามว่า ตกลงแล้วขนมปังเนี่ยเป็นมิตรหรือศัตรูในจานอาหารของเรากันแน่